สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ เป็นมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะคะฟรานซิส คอลลินส์
ครับ ท่านนี้เป็นถึงอดีตผู้อำนวยการโครงการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์แบบเต็มตัวมากๆ แต่เอ๊ะทำไมเขาถึงเชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้าได้ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความ บทถอดความที่เล่าถึงเส้นทางการหาเหตุผลของคอลลินส์เองเลยนะคะ ว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนความคิดจากคนที่ไม่เชื่อมาเป็นคนที่เชื่อ
อืม ครับ
เราจะมาเจาะลึกประเด็นหลักๆ ที่เขาว่าไว้ตามแหล่งข้อมูลเลยนะคะ ไม่ใส่ความเห็นส่วนตัวเข้าไป เป้าหมายคือทำความเข้าใจมุมมองของเขาล้วนๆค่ะ
ใช่เลยครับ มันเป็นการเดินทางทางความคิดที่น่าติดตามมากครับ คือเขาเริ่มจากจุดที่ไม่เชื่อเลยนะ แล้วค่อยๆมาเจอหลักฐานหรือข้อสังเกตต่างๆ ที่เขาบอกว่าจริง ๆ มันก็อยู่ตรงหน้ามาตลอดนั่นแหละ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ทั้งในธรรมชาติรอบตัวแล้วก็ในใจของมนุษย์เอง แต่เขาแค่ไม่เคยหยุดมองหรือตั้งคำถามกับมันอย่างจริงจังเท่านั้นเอง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนแรกของคอลลินส์เลยดีกว่า เขาเล่าว่ายังไงคะตอนที่มุมมองเริ่มเปลี่ยน
คือเขาเริ่มรู้สึกว่าไอ้หลักฐานต่างๆ ที่มันชี้ไปทางว่าอาจจะมีพระเจ้าเนี่ย
อืม
ถึงแม้มันจะไม่ใช่ข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แบบฟันธงเป๊ะๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันก็น่าสนใจมากพอที่จะทำให้เขารู้สึกว่าการเป็น atheist หรือการยืนกรานว่าไม่มีพระเจ้าแน่นอนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ท่าทีที่สมเหตุสมผลที่สุดอีกต่อไปแล้วสำหรับตัวเขาเอง
อ๋อค่ะ
บวกกับเขาก็ยอมรับว่าเริ่มมีความรู้สึกแบบว่าโหยหาอะไรบางอย่างทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นด้วยครับ
อ๋อ คือไม่ได้เจอหลักฐานชิ้นเดียวแล้วเปลี่ยนปุ๊บ แต่เป็นการสะสมความน่าสนใจของข้อมูลต่างๆ จนทำให้จุดยืนเดิมเริ่มสั่นคลอน แล้วอะไรคือตัวอย่างแรก ๆ ที่เขาเจอจากการศึกษาธรรมชาติที่ทำให้เริ่มเอะใจล่ะคะ
ก็อย่างที่บอกครับ มันอยู่ตรงหน้าเขามาตลอดเลย ในฐานะนักวิทยาศาสตร์เขาก็ศึกษาธรรมชาติอยู่แล้ว แต่พอเริ่มมองในมุมใหม่ เขาก็ไปสะดุดกับคำถามพื้นฐานที่สุดข้อแรกเลยคือ
ข้อแรกที่ว่าทำไมมันถึงต้องมีอะไรอะไรอยู่ด้วย แทนที่จะไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมคะ ฟังดูเหมือนคำถามง่าย ๆ นะ แต่พอคิดจริง ๆ เออ มันก็ตอบยากเหมือนกันนะทำไมต้องมีเอกภพ มีดวงดาว มีเราทำไมไม่ใช่ความว่างเปล่าไปเลย
ใช่ครับ เป็นคำถามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก คอลินเชื่อมโยงเรื่องนี้กับสิ่งที่นักฟิสิกส์รางวัลโนเบลยูจีนวิกเนอร์เคยพูดไว้เกี่ยวกับประสิทธิภาพอันเหลือเชื่อของคณิตศาสตร์ในการอธิบายธรรมชาติ
ค่ะ
เขาประทับใจมากว่าทำไมสมการคณิตศาสตร์ง่ายๆ หรือกฎฟิสิกส์เคมี มันถึงสามารถอธิบายการทำงานของสสารพลังงาน ได้อย่างมั่นยำ สวยงามลงตัวขนาดนั้น
นั่นสิคะ
ทำไมจักรวาลถึงเดินตามกฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์พวกนี้ได้ มันเหมือนมีภาษาที่ธรรมชาติใช้ แล้วเราค้นพบภาษานั้นนะครับ
มันเหมือนกับว่าเอกภพมันมีแบบแผน มีระเบียบที่คำนวณได้ซ่อนอยู่ แล้วประเด็นต่อมาที่คอลลินส์พูดถึง ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องจุดเริ่มต้นที่มีแบบแผนเข้าไปอีก คือเรื่อง Big Bang ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เรื่อง Big Bang นี่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับกันแล้ว ว่าเอกภพของเราไม่ได้อยู่มาตลอดกาลแต่มันมีจุดเริ่มต้นเมื่อประมาณ37,000 ล้านปีก่อน
โอ้ นานมาก
ครับ จากสภาวะที่เรียกว่า ภาวะเอกฐาน singularity ซึ่งเล็กมาก ๆ อาจจะเล็กกว่าหัวเข็มหมุดอีกนะครับ แล้วก็เกิดการระเบิดขยายตัวครั้งใหญ่จากจุดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วเราทราบได้ยังไงคะว่ามันเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วขยายตัวมา
เราสังเกตได้จากการที่กาแล็กซีต่างๆ มันกำลังเคลื่อนที่ห่างออกจากกัน เหมือนกับจุดบนลูกโป่งที่กำลังถูกเป่าให้พองออกนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการตรวจพบรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง Cosmic Microwave Background ที่เปรียบเหมือนกับเสียง หรือความร้อนจางๆ ที่หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่นั้น กระจายอยู่ทั่วอวกาศ ข้อมูลพวกนี้ทำให้เราคำนวณย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้นได้
เอาได้ยังไงคะจุดนี้
ปัญหามันอยู่ที่ว่าวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยมันอธิบายย้อนไปถึงก่อนวินาทีแรกของ Big Bang ไม่ได้เลยครับ มันเหมือนเจอทางตัน
อืม
คือเราอธิบายได้ว่าหลังจากเกิด Big Bang แล้ว เอกภพวิวัฒนาการมายังไง แต่คำถามคือ แล้วอะไรทำให้เกิด Big Bang ขึ้นมาตั้งแต่แรก
นั่นสิคะ
มันดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ย มันผุดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร ซึ่งมันขัดกับหลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่เราเข้าใจกันดีว่า สสารหรือพลังงานมันเกิดขึ้นเองจากความว่างเปล่าไม่ได้
อืม จริงด้วยค่ะ ถ้าเอกภพมันสร้างตัวเองจากความไม่มีอะไรได้แล้ว มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คอลลินส์เขาตอบคำถามนี้ยังไงคะ จากมุมของเขา
เขาบอกว่า ถ้าจะบอกว่ามันเกิดจากกฎธรรมชาติ หรือพลังงานอะไรบางอย่างที่มีอยู่ก่อนแล้ว มันก็แค่ผลักคำถามกลับไปอีกก้าวว่า แล้วไอ้กฎหรือพลังงานนั้นมันมาจากไหน ใครสร้างมันขึ้นมา
ก็วนกลับไปที่เดิม
ใช่ครับ วนกลับไปที่เดิม
แล้วทางออกที่เขาเห็นคืออะไรคะ
ทางออกเดียวที่คอลลินส์มองว่าสมเหตุสมผลที่สุดในตอนนั้นคือ ต้องยอมรับว่ามีบางสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ supernatural เป็นต้นเหตุของการสร้างสรรค์นี้
บางสิ่งเหนือธรรมชาติ
ครับ บางสิ่งที่ไม่ถูกจำกัดด้วยกฎของเวลาและสถานที่แบบเดียวกับเอกภพของเรา เป็นผู้ริเริ่มให้เกิดบิ๊กแบงขึ้นมา ซึ่งบางสิ่งที่ว่านี้เขาเรียกว่าพระเจ้า
อ๋อ
และพระเจ้าองค์นี้ดูเหมือนจะต้องเป็นนักคณิตศาสตร์ชั้นยอดเลยทีเดียว ถึงได้วางกฎเกณฑ์ที่ควบคุมเอกภพไว้อย่างดีเยี่ยมขนาดนั้น
โห ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลดีนะคะ จากการที่มีบางสิ่ง และการที่เอกภพมีจุดเริ่มต้น ก็ชี้ไปทางว่าน่าจะต้องมีผู้เริ่มต้นที่อยู่ภายนอกระบบ และมีอะไรอีกไหมคะที่ทำให้เขายิ่งมั่นใจ
มีครับ ประเด็นถัดมานี่เรียกว่าเป็นไม้เด็ดเลยก็ว่าได้ คือเรื่องการปรับแต่งอย่างละเอียดของเอกภพหรือ Fine tuning ครับ
Fine tuning
ครับ คอลลินส์บอกว่านอกจากพระเจ้าจะเป็นนักคณิตศาสตร์เก่งแล้ว ยังต้องเป็นนักฟิสิกส์ที่อัจฉริยะสุดๆด้วย
Fine tuning นี่หมายถึงอะไรนะคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
หมายถึงว่ากฎพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่ควบคุมเอกภพเนี่ย มันมีค่าคงที่ต่างๆ physical constants เป็นตัวกำหนดอยู่ เช่น ความเร็วแสง ค่าคงที่แรงโน้มถ่วง ค่าคงที่ของแรงนิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งค่าพวกนี้แปลกมากตรงที่เรายังไม่มีทฤษฎีไหนอธิบายได้เลยว่าทำไมมันต้องมีค่าเท่านี้เป๊ะๆ เราทำได้แค่ทดลองแล้ววัดค่ามันออกมาเท่านั้น
แล้วมันละเอียดอ่อนหรือ fine tune ยังไงคะ
ละเอียดอ่อนมาก ๆ ครับ มีนักวิทยาศาสตร์อย่างแบเรลกับทริปเลอร์คำนวณไว้ตั้งแต่ยุค 70 แล้วว่าค่าคงที่พื้นฐานพวกนี้มีประมาณ 15 ค่าหลัก ๆ นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันเปลี่ยนไปจากค่าปัจจุบันแม้เพียงนิดเดียว นิดเดียวจริง ๆ นะครับ เอกภพทั้งระบบอย่างที่เรารู้จักจะไม่สามารถก่อตัวขึ้นมาได้เลย
จริงเหรอคะ
ครับ หรือต่อให้ก่อตัวได้ ก็จะไม่มีทางเอื้อให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างเราได้
โห นิดเดียวขนาดไหนคะ พอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ เอาชัดๆเลยคือแรงโน้มถ่วง ถ้ามันอ่อนกว่าค่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แค่ 1 ส่วนใน1แสนล้านส่วน 1 ใน 1010
1 ใน 10 พันล้าน
ใช่ครับ แรงดึงดูดในเอกภพยุคแรก ๆ ก็จะไม่พอให้สสารมารวมตัวกันเป็นดาวฤกษ์เป็นกาแล็กซี่ได้ เอกภพก็จะขยายตัวไปเรื่อย ๆ อย่างว่างเปล่าและเยือกเย็น
อืม
แต่กลับกัน ถ้าแรงโน้มถ่วงมันเข้มกว่านี้แค่นิดเดียว ทุกอย่างก็จะถูกดึงดูดเข้าหากันเร็วเกินไป เอกภพก็จะยุบตัวกลับ หรือเกิด Big Crunch ก่อนที่จะมีเวลาพอให้ดาวฤกษ์ก่อตัว หรือให้สิ่งมีชีวิตซับซ้อนถือกำเนิดได้ทัน
โอ้โห แค่แรงโน้มถ่วงเพี้ยนไปนิดเดียวขนาดนั้น เอกภพก็อยู่ไม่ได้แล้วหรอคะเนี่ย มันเหมือนกับการหมุนลูกบิดวิทยุหาคลื่นที่ต้องเป๊ะมากๆเลยนะ
ใช่เลยครับ คอลลินส์ถึงกับใช้คำว่า เรากำลังดำรงอยู่บนคมมีดของความไม่น่าจะเป็น on a knife edge of improbability คือมันพอดีเป๊ะอย่างเหลือเชื่อ
แล้วพอเจอปรากฏการณ์ที่มันพอดีเป๊ะขนาดนี้ คอลลินส์มองว่ามันมีคำอธิบายที่เป็นไปได้กี่ทางคะ
เขาเสนอว่ามีอยู่ 3 ทางหลักๆ ครับ 1. อาจจะมีทฤษฎีฟิสิกส์ใหม่ๆ ในอนาคต ที่เรียกว่าทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง Theory of Everything ที่อธิบายได้ว่าทำไมค่าคงที่พวกนี้ถึงต้องเป็นค่านี้เท่านั้น
ค่ะ
คือมันเป็นความจำเป็นทางคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์เอง แต่เขาก็บอกว่านักฟิสิกส์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันไม่ค่อยคิดว่าแนวทางนี้จะสำเร็จเท่าไหร่
อืม
2. แนวคิดเรื่องพหุภพหรือ multiverse อันนี้เสนอว่าเอกภพเราอาจจะเป็นแค่ฟองสบู่ฟองหนึ่ง ในมหาสมุทรแห่งเอกภพอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วน ซึ่งแต่ละเอกภพก็อาจจะมีค่าคงที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
และที่เราเห็นว่าเอกภพเรามันพอดี ก็เพราะเราบังเอิญอยู่ในฟองที่มันพอดีเท่านั้นเอง เอกภพที่ไม่พอดีก็อาจจะมีอยู่ แต่ไม่มีคนสังเกตการณ์
อืม ฟังดูก็เป็นไปได้นะคะ
ครับ และ 3 คือการออกแบบโดยเจตนา Intelligent Design คือมีผู้สร้างที่มีสติปัญญา ซึ่งก็คือพระเจ้าที่เขาเริ่มเชื่อนะครับ เป็นผู้ออกแบบและปรับแต่งค่าคงที่เหล่านี้มาอย่างจงใจ เพื่อให้เอกภพนี้สามารถก่อกำเนิดความซับซ้อนและสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจอย่างเราๆได้
แล้วคอลลินส์ให้น้ำหนักกับทางไหนมากที่สุดคะ
เขาเทใจไปทางที่ 3 ครับ คือการออกแบบโดยเจตนา เขาใช้หลักการที่เรียกว่า มีดโกนของ Occam Occam's Razor มาช่วยตัดสิน
อ๋อ หลักการนั้น
ครับ ซึ่งหลักการนี้บอกง่าย ๆว่า ถ้ามีคำอธิบายหลายอย่างที่เป็นไปได้ ให้เลือกคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุด หรือมีข้อสมมติฐานน้อยที่สุด ซึ่งสำหรับเขา การมีผู้สร้างคนเดียวมาออกแบบ ดูจะเรียบง่ายกว่าการต้องสมมุติว่ามีเอกภพอื่น ๆ อีกจำนวนมหาศาลที่เราพิสูจน์ไม่ได้ครับ
แต่การจะเชื่อว่ามีเอกภพอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วนที่เราพิสูจน์ไม่ได้ มันก็ฟังดูต้องใช้ความเชื่อไม่น้อยเลยนะคะ จุดนี้คอลลินส์มองว่ามันต่างจากการเชื่อเรื่องผู้สร้างยังไงคะ
นั่นเป็นประเด็นที่ดีครับ คอลลินส์ก็มองว่าทั้งสองทางเลือกทั้งพหุภพกับผู้สร้างเนี่ย มันต่างก็ต้องอาศัยก้าวกระโดดทางความเชื่อทั้งคู่ เพราะมันอยู่นอกเหนือขอบเขตที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันจะทดสอบได้โดยตรง
ค่ะ
แต่สำหรับเขาจากหลักฐานอื่น ๆ ที่เขาสะสมมา ทั้งเรื่องการมีอยู่ของสรรพสิ่ง จุดกำเนิดเอกภพ แนวคิดเรื่องผู้สร้าง มันดูจะสอดคล้องกันและให้คำอธิบายที่ครอบคลุมกว่า แม้จะยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ตามครับ
เข้าใจมุมมองแล้วค่ะ สรุปคือจากการมองภาพใหญ่ของเอกภพ ทั้งการมีอยู่ การเริ่มต้น และความพอดีอย่างน่าทึ่งทำให้คอลลินส์เริ่มมองว่าแนวคิดเรื่องผู้สร้าง ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังติ่งไว้นิดนึงว่า ถึงตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่พระเจ้าแบบดีสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาตั้งข้อสังเกตว่า หลักฐานจากธรรมชาติพวกนี้มันอาจจะชี้ไปที่พระเจ้าผู้เป็นเหมือนสถาปนิก หรือวิศวกรผู้ออกแบบและสร้างโลก สร้างเอกภพขึ้นมา
ค่ะ
แต่พอสร้างเสร็จก็ปล่อยให้มันดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ที่วางไว้ ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวหรือปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่สร้างขึ้นอีก ซึ่งพระเจ้าแบบ deist เนี่ยต่างจาก theist นะครับ
ต่างกันยังไงคะ
deist เหมือนช่างทำนาฬิกาที่สร้างเสร็จแล้วปล่อยให้มันเดินไปเอง แต่ theist จะเหมือนคนสวนที่ยังคอยดูแลพรวนดินรดน้ำสวนที่ตัวเองปลูกอยู่เสมอครับ
พระเจ้าของ Deist กดปุ่ม Start แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ แต่พระเจ้าของ Theist ยังคง Active อยู่ แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้คอลลินส์ก้าวข้ามจาก Deist ไปสู่ Theist อะไรทำให้เขาเชื่อว่าพระเจ้ายังคงเกี่ยวข้องกับเราอยู่
จุดนี้เขาหันจากการมองออกไปนอกตัว สู่การมองเข้ามาข้างในใจมนุษย์ครับ เขาไปเจอกับข้อโต้แย้งที่ 4 คือเรื่องกฎศีลธรรม
กฎศีลธรรม
ครับ ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจสำคัญมาจากหนังสือชื่อ Mere Christianity ของนักเขียนชื่อดัง C.S. Lewis
กฎศีลธรรม หมายถึงความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เราทุกคนมีกันอยู่ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ข้อโต้แย้งหลักๆ คือ มนุษย์เรานี่ดูเหมือนจะพิเศษกว่าสัตว์อื่น ตรงที่เรามีความรู้สึกหรือความเชื่อลึกๆว่า มันมีสิ่งที่ควรทำ right กับสิ่งที่ไม่ควรทำ wrong อยู่จริงๆ
อืม ค่ะ
แม้ว่าในทางปฏิบัติ เราจะล้มเหลวในการทำตามมาตรฐานนั้นอยู่เรื่อยๆ ก็ตาม
และที่น่าสนใจคือ เวลาเราทำผิดเรามักจะไม่ยอมรับเฉยๆ แต่จะพยายามหาข้อแก้ตัวใช่ไหมคะ การที่เราพยายามแก้ตัวนี่แหละ มันเหมือนเป็นการยอมรับไปไกลๆว่าไอ้กฎหรือมาตรฐานนั้นน่ะมันมีอยู่จริงนะ ไม่งั้นเราจะแก้ตัวไปทำไม
ถูกต้องเลยครับลิวิสแบบคอลลินส์มองว่าการมีอยู่ของความรู้สึกผิดชอบชั่วดี หรือกฎศีลธรรมที่ดูเหมือนจะฝังอยู่ในมนุษย์แทบทุกวัฒนธรรมเนี่ยแหละ เป็นอีกหนึ่งร่องรอยที่ชี้ไปยังพระเจ้าครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ บางคนอาจจะเถียงว่า เอ๊ะ วัฒนธรรมมันต่างกัน สิ่งที่ถูกในที่หนึ่งอาจจะผิดในอีกที่ก็ได้ แล้วจะบอกว่ามันเป็นสากลได้ยังไง
คอลลินส์ตอบประเด็นนี้ตามแนวของลิวิสว่า ใช่ครับ การแสดงออกหรือการตีความว่าอะไรถูกอะไรผิดในแต่ละสถานการณ์ มันต่างกันไปตามวัฒนธรรมแน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้ามองลึกลงไปที่หลักการพื้นฐานจริง ๆ จะพบว่ามันคล้ายกันมาก เช่น ทุกวัฒนธรรมดูจะให้ค่ากับการไม่ฆ่าคนในเผ่าตัวเองโดยไม่มีเหตุผล การซื่อสัตย์ การช่วยเหลือผู้อื่นในระดับหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เพียงแต่ว่าขอบเขตหรือเงื่อนไข มันอาจจะต่างกันไป แต่แก่นของการมีสิ่งที่เรียกว่าถูกผิด มันยังคงอยู่ครับ
โอเค พอเข้าใจค่ะ แล้วกฎศีลธรรมนี้มันเรียกร้องอะไรจากเราเป็นพิเศษไหมคะ
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ กฎศีลธรรมนี้บางทีมันเรียกร้องให้เราทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะขัดกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดหรือผลประโยชน์ส่วนตัวมาก ๆ เลย
ขัดยังไงคะ
นั่นคือการกระทำที่เรียกว่าการเห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่น หรือ altruism โดยเฉพาะในรูปแบบที่ต้องเสียสละตัวเองอย่างแท้จริง
เอ มาถึงจุดนี้ หลายคนต้องคิดถึงทฤษฎีวิวัฒนาการแน่ ๆ ว่ามันอธิบาย altruism ได้ไหม คอลลินส์ว่ายังไงคะ
เขาก็พิจารณาเรื่องนี้ละเอียดเลยครับ เขายอมรับว่าวิวัฒนาการอธิบายอัลทรุอิซึมบางรูปแบบได้ เช่น การช่วยญาติพี่น้อง kin selection อันนี้สมเหตุสมผล เพราะเป็นการช่วยส่งต่อยีนของตัวเองผ่านทางญาติ
ค่ะ
หรือการช่วยเหลือแบบต่างตอบแทน reciprocal altruism ก็เข้าใจได้ ช่วยเขาวันนี้หวังว่าเขาจะช่วยเราวันหน้า เป็นการลงทุนเพื่อความอยู่รอด
อืม ก็สมเหตุสมผล
ครับ หรือแม้แต่การเสียสละเพื่อกลุ่ม Group Selection บางทีกลุ่มที่สมาชิกช่วยเหลือกัน อาจจะแข่งขันกับกลุ่มอื่นได้ดีกว่าทำให้ altruism ในกลุ่มถูกคัดเลือกไว้
ดูเหมือนวิวัฒนาการจะอธิบายได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วมันยังเหลืออะไรที่อธิบายไม่ได้อีกเหรอคะ
คอลลินส์ตั้งคำถามว่าคำอธิบายเหล่านี้มันเพียงพอที่จะอธิบาย altruism ทุกรูปแบบจริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเห็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าการเห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่นอย่างถึงที่สุด radical altruism
แบบสุดๆ ไปเลย
ใช่ครับ ที่มันดูจะก้าวข้ามเรื่องญาติ เรื่องกลุ่ม หรือเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนไปไกลเลย
เช่นอะไรบ้างคะ พอยกตัวอย่างได้ไหม
เขายกตัวอย่างเช่น แม่ชีเทเรซาที่ไปช่วยเหลือคนยากไร้ที่กำลังจะตายข้างถนนในกาลกัตตา ซึ่งไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนในกลุ่ม และไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย
ค่ะ
หรือออสการ์ชินเลอร์ที่เสี่ยงชีวิตตัวเองช่วยเหลือชาวยิวจำนวนมากในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หรือเรื่องราวของชาวสมาเรียใจดีในคำอุปมา ที่ไปช่วยคนต่างชาติที่นอนเจ็บอยู่ ทั้งที่คนชาติเดียวกันเดินผ่านไปเฉย
มีตัวอย่างในยุคปัจจุบันไหมคะ
ๆ มีครับ ตัวอย่างที่คอลลินส์ประทับใจมากคือเรื่องของเวสลีย์ออร์ทรีคนงานก่อสร้างผิวสีในนิวยอร์กเมื่อปี 2007
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
เขายืนรอรถไฟใต้ดินอยู่ แล้วเห็นนักศึกษาผิวขาวคนหนึ่งเกิดอาการชัก แล้วพลัดตกลงไปในราง ขณะที่รถไฟกำลังจะเข้าชานชาลาพอดี
โห แล้วเขาทำยังไงคะ
สิ่งที่ออทรีทำคือ เขากระโดดตามลงไปในรางทันที แล้วกดตัวนักศึกษาคนนั้นลงในร่องหลบภัยแคบๆระหว่างราง เอาตัวเองนอนทับบังร่างนักศึกษาไว้
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ รถไฟทั้งขบวนวิ่งผ่านเหนือพวกเขาไปเฉียดฉิว แต่ทั้งคู่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์
สุดยอด นี่มันคือการเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อคนที่ไม่รู้จักเลยนะ ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่เพื่อน ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสังคมเดียวกันด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่น่าจะได้อะไรตอบแทนด้วย
ใช่ครับ
ในมุมมองของวิวัฒนาการเพียวๆ ที่เน้นส่งต่อยีนตัวเอง การกระทำแบบนี้มันดู ไม่สมเหตุสมผลอย่างแรงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คอลลินมองว่าการพยายามจะยัดเยียดคำอธิบายทางวิวัฒนาการ ให้กับทุกๆ การเสียสละแบบนี้ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ เรื่องเล่าที่ฟังดูดี just so story
อ๋อ แค่พยายามหาเหตุผลมาอธิบายทีหลัง
ประมาณนั้นครับ เขาจึงเสนอว่าบางทีกฎศีลธรรมที่ฝังลึกในใจเรา และผลักดันให้เกิดการเสียสละที่ดูไร้เหตุผลทางชีววิทยาแบบสุดขั้วนี้ อาจจะเป็นเสียงสะท้อนหรือลายเซ็นของพระเจ้า ผู้ทรงคุณธรรม
ค่ะ
ผู้ทรงใส่ใจในความดีความบริสุทธิ์ และปรารถนาให้มนุษย์เราสะท้อนคุณลักษณะเหล่านั้นออกมาก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือจากการมองออกไปที่ความยิ่งใหญ่และเป็นระเบียบของจักรวาล คอลลินส์ก็หันกลับมามองสิ่งที่อยู่ข้างใน คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และการกระทำที่เสียสละอย่างน่าทึ่งของมนุษย์ ซึ่งทั้งสองทางนี้มันชี้เป็นในทิศทางเดียวกันสำหรับเขา คือน่าจะมีพระเจ้าผู้สร้าง และพระองค์นั้นน่าจะทรงเป็นผู้มีคุณธรรมและใส่ใจมนุษย์ด้วย
ถูกต้องครับ การเดินทางผ่านข้อโต้แย้งทั้ง 4 นี้ ทั้งการมีอยู่ของสรรพสิ่ง บิ๊กแบง การปรับแต่งอย่างละเอียด และกฎศีลธรรมทำให้คอลลินส์รู้สึกถึงความน่าเกรงขามอต่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมากๆ
ค่ะ
เขานึกถึงคำพูดอมตะของนักปรัชญา อิมมานูเอล คานต์ที่ว่ามีสองสิ่งที่เติมเต็มจิตใจข้าพเจ้า ด้วยความชื่นชมและความยำเกรงที่เพิ่มพูน และไม่เคยจางหาย สิ่งนั้นคือ ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเบื้องนอก และกฎศีลธรรมภายในใจ
โอ้โห คมคายมาก
ครับ คอลลินส์บอกว่าเขารู้สึกแบบนั้นเลยนะจุดนั้น
พอมาถึงจุดที่ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าน่าจะมีพระเจ้าจริง ๆ แล้วเขาทำยังไงต่อคะ
เขาก็เริ่มศึกษาอย่างจริงจังมากขึ้นเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ที่พูดถึงพระเจ้าองค์เดียว Monotheistic Faiths เพื่อจะทำความเข้าใจว่าพระเจ้าที่เขาเริ่มสัมผัสได้นั้น มีลักษณะอย่างไร
ค่ะ
เขาพบความคล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่ง ในหลักการพื้นฐานหลายอย่าง แต่ก็มีความแตกต่างในรายละเอียดปลีกย่อยด้วย
แล้วในระหว่างที่ศึกษานี่เขาเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหมคะ
เจอครับ เป็นปัญหาใหญ่ที่เฟลตจากข้างในตัวเขาเองเลย คือพอเขายิ่งเห็นภาพชัดขึ้น ว่ากฎศีลธรรมมันน่าจะสะท้อนถึงพระเจ้าผู้ทรงดีงามบริสุทธิ์ยุติธรรม
ค่ะ
เขาก็มองย้อนกลับมาที่ตัวเอง แล้วตระหนักว่า เฮ้ย ตัวเรานี่มันห่างไกลจากมาตรฐานนั้นเยอะเลยนี่หว่า
อ้าวเหรอคะ
ครับ เขารู้สึกถึงความล้มเหลว ความบกพร่อง ความเห็นแก่ตัวในชีวิตของตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกว่า ต่อให้พระเจ้ามีจริง แล้วพระองค์จะอยากมายุ่งเกี่ยวกับคนอย่างเขาได้ยังไง
อืม
ภาพพระเจ้าที่เริ่มชัดเจน มันกลับดูห่างไกลออกไปอีกครั้ง และเขาเริ่มรู้สึกสิ้นหวังนิดๆครับ
อ้าว กำลังจะไปได้ดีแล้วเชียว แล้วเขาเจอทางออกกับความรู้สึกขัดแย้งนี้ไหมคะ
เขาพบทางออกครับ ในระหว่างที่ศึกษาความเชื่อต่างๆ เขาไปสะดุดกับบุคคลหนึ่งที่ดูเหมือนจะเข้าใจปัญหานี้ และนำเสนอทางออกที่เฉพาะเจาะจงมากๆ นั่นคือพระเยซูคริสต์ตามที่บันทึกไว้ในความเชื่อคริสเตียนครับ
พระเยซู ท่านเกี่ยวข้องกับปัญหานี้ยังไงคะ ในมุมมองที่ซีคอลลินส์เจอ
ตามที่เขาศึกษาเนี่ยเขาพบว่าพระเยซูไม่เพียงแต่อ้างว่ารู้จักพระเจ้า แต่ยังอ้างว่าเป็นพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์
ค่ะ
และที่สำคัญคือพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมา เพื่อเป็นเหมือนสะพานเชื่อม ระหว่างความไม่สมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดบกพร่องของมนุษย์ กับความบริสุทธิ์ ความดีงามของพระเจ้า
แนวคิดเรื่องพระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน
ใช่ครับ
คอลลินส์เล่าว่าตอนแรกเขาก็มองว่าแนวคิดนี้มันดูไร้สาระงมงาย แต่พอเขามาถึงจุดที่ตระหนักถึงความบกพร่องของตัวเองและความบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เขาเริ่มเชื่อ
ค่ะ
แนวคิดนี้กลับกลายเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลอย่างเหลือเชื่อ incredibly plausible สำหรับภาวะที่เขาเผชิญอยู่ มันเป็นทางออกเดียวที่เขาเห็นว่าสามารถเชื่อมช่องว่างระหว่างตัวเขากับพระเจ้าได้
น่าสนใจค่ะที่ตรรกะทางความคิดมันนำพาเขามาถึงจุดนี้ได้ ทีนี้ในแหล่งข้อมูลที่เราใช้มีการขยายความเรื่องพระเยซูเพิ่มเติมอีกไหมคะ มีครับ ผู้บรรยายในวิดีโอต้นฉบับได้เสริมว่า พระเยซูคือคำตอบสำหรับปัญหาความชั่วร้าย ทั้งในโลกและในใจเรา ท่านเปรียบเสมือนผู้เยียวยาที่บาดเจ็บ
ผู้เยียวยาที่บาดเจ็บ
ครับ ซึ่งแนวคิดนี้มีเค้าลางมาจากคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิม อย่างเช่นในหนังสืออิสยาห์ที่เขียนไว้ก่อนยุคพระเยซูหลายร้อยปี และยังเชื่อมโยงกับข้อความในพระคัมภีร์ใหม่อย่างยอห์น3:16 ที่พูดถึงความรักของพระเจ้า ที่ส่งพระบุตรมาเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอด ไม่ใช่มาเพื่อพิพากษา
ข้อความหลักที่ผู้บรรยายเน้นย้ำคืออะไรคะ
คือการมองว่าพระเจ้าไม่ใช่ตัวร้ายที่คอยจับผิด หรือตั้งกฎเกณฑ์ทางศาสนามาผูกมัดมนุษย์ แต่ทรงเป็นเหมือนวีรบุรุษที่ต้องการจะปลดปล่อยมนุษย์ให้เป็นอิสระ จากอำนาจของความผิดบาปและความเห็นแก่ตัว
ค่ะ
ผ่านทางการให้อภัยและการมอบชีวิตใหม่โดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซู พระองค์กำลังสร้างสรรค์สรรพสิ่งขึ้นใหม่ รวมถึงชีวิตของเราด้วย ถ้าเรายอมรับการช่วยเหลือจากพระองค์ครับ
ดังนั้นในตอนท้ายของแหล่งข้อมูล ก็เลยมีการเชิญชวนให้ลองพิจารณาเรื่องนี้เป็นส่วนตัว
ใช่ครับ มีการเชิญชวนให้ลองเปิดใจ หันไปหาพระเยซู ลองอธิษฐานขอการให้อภัย และขอให้พระองค์ช่วยให้เข้าใจถึงแนวคิดเรื่องพระเจ้าผู้เป็นผู้เยียวยาที่บาดเจ็บ ผู้พร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต และนำมาซึ่งความเป็นจริงใหม่ ผ่านความรักและการให้อภัยของพระองค์
เข้าใจครบถ้วนเลยค่ะ นี่คือภาพรวมเส้นทางการใช้เหตุผลของฟรานซิส คอลลินส์จากจุดที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ไม่เชื่อ สู่การพิจารณาหลักฐานจากเอกภพและจิตใจมนุษย์ จนมาถึงความเชื่อในพระเจ้าผู้สร้าง ผู้ทรงคุณธรรม และท้ายที่สุดคือการพบคำตอบในพระเยซูคริสต์สำหรับปัญหาความบกพร่องของมนุษย์เอง ทั้งหมดนี้ก็ตามที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้นะคะ